ความเชื่อพิธีกรรมที่บางคนบอกว่าลงนะหน้าทองเคยเห็นมาแล้วใช่ไหมครับเอาทองมาแปะหน้ามีการแบบพ่นมีการแบบเป่าอาคมอะไรกันก็ว่ากันไปแต่ล่าสุดมีพิธีกรรมลงนะก้นทองครับ เราจริงๆเนี่ยมันมีคลิปนะแต่เราให้ดูเป็นภาพนิ่งเราแคปมาให้แล้วกัน
ค่ะ
ทีมข่าวโมโน29ไปพูดคุยกับอาจารย์แมนซึ่งชายที่ทำพิธีอยู่ในคลิปนะครับอาจารย์แมนเนี่ยเปิดใจว่าปกติเนี่ยก็จะทำพิธีกรรมลงนะตามใบหน้าตามแขนตามคอตามมือแล้วแต่ความต้องการของลูกศิษย์นี่แหละ แต่ก็จะมีลูกศิษย์บางคนนะที่มาบอกอาจารย์บอกระบุเลยขอลงที่ก้นนะ ลงนะก้นทอง
โอ้
หรือว่าลงนะที่อวัยวะเพศก็มี เนื่องจากลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะใช้ร่างกายรูปร่างหน้าตาในการทำงานอาจารย์แมนย้ำว่าไม่ได้ทำให้ทุกคนนะต้องมาคุยกันก่อน ลูกศิษย์ที่มาทำเนี่ยมีหลากหลายอาชีพไงดารานักแสดงก็มีนะมาทำเหมือนกันส่วนเรื่องของค่าครูไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งราคาไว้แล้วแต่จะให้ตามกำลังศรัทธาแล้วกันอาจารย์แมนยืนยันว่าไม่ได้ทำไปเพราะความพิศวาสแต่อย่างใดครับ
ส่วนใหญ่แล้วครับ คือจะแจ้งมาเลยว่า ก็คือแจ้งความจำนงเลยว่าหนูอยากได้แบบนั้นแบบนี้ต้องทำยังไงคะเราก็จะบอกแค่ว่าลงหน้าทองลงเงินลงทองก็จะแนะนำไปแค่นั้น ส่วน เรื่องลงที่อื่นอ่ะ บางทีอ่ะสวดไปแล้วครึ่งทางครึ่งบทแล้ว อาจารย์คะหนูอยากได้ตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนเพิ่มอัตโนมัติเหมือนซื้อของเพิ่มไปอย่างเงี้ยครับ
ทีมข่าวนะคะได้สอบถามถึงพิธีกรรมพิสดารแบบนี้กับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะท่านบอกว่าพิธีลามกวิปริตวิปลาสมันเกิดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคนพลัดหลัก อะไรแกว่งมาไขว่คว้าเอาไว้ก่อนกลายเป็นเรื่องน่าเกลียดคนที่ทำเชื่อถือในทางที่ไม่ใช่ทางดับทุกข์อย่างมากทำแล้วก็แค่อุ่นใจสบายใจเผลอๆถ้าทำให้เพื่อเกิดเสน่ห์ความรักใคร่เท่ากับยิ่งตกต่ำไปอีกค่ะ
ไอ้เรื่องพิธีลามก พิธีวิปริตวิปลาสเนี่ย มันก็เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะคนพัดหลัก ไม่อยู่กับหลักกะลอยกะล่องกะลอยมีอะไร แฝงมาหาก็จะไฟฟ้าเอาไว้ก่อน เลยกลายเป็นเรื่องคนที่ ทำอะไรแบบดูน่าเกลียด
พระพยอมยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าวงจรไสยศาสตร์สายมูเนี่ยทำอะไรแปลกๆเพี้ยนไปเรื่อยแต่ถ้าทำแล้วมีความสุขเป็นเรื่องของเขานะคะคนที่ยังไม่ทำก็อย่าไปทำมันเป็นแค่ศาสตร์หนึ่งทำไปไม่มีทางดับทุกข์ได้สิ้นเชิงยิ่งไปเป่าก็ยิ่งเพิ่มราคะโมหะมากขึ้นเราเอาเวลาไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ดีมากกว่านี้เยอะดูแล้วน่าเกลียดคนปกติเขาไม่ทำกันค่ะ
ครับคลิปนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะฮะเพราะว่า บางช่วงก็มีการแบบไปเป่าใกล้ๆกับตรงก้นด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะก็ว่ากันไปเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลถือว่าพระพยอมท่านก็มาเตือนสติแล้วกัน
ค่ะ